สวัสดีครับอยู่ผม NoteSecret นะครับ วันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะครับกับ UC Engage นะครับผมก็เล่นชิวๆนะเกมนี้นะครับ วันนี้เราจะมาเปิดหา Nightingale กันนะครับผม มาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เริ่มเลยแล้วกันนะครับเขาเรียกว่าเป็นตู้ limited เป็นตู้ limited ตู้ที่สองปะเออ หลังจากอ่ายูนิคอร์นนะครับ มันไม่ใช่ว่ะ หรือเขาไม่เรียกว่าเป็นตู้ limited นะ อ๋อ นี่ไง เป็น Extreme Limited อ๋อ แสดงว่าเป็นตู้แรกนะครับผม ส่วนยูนิคอร์นเป็นตู้อีเวนต์นะครับ มา โอเค เดี๋ยวเราเริ่มเลยแล้วกันนะครับ ขอใบฟรีก่อนนะ ถ้าใบฟรีออกก็สบายเลยนะครับผม ไป ไม่ค่อยได้เล่นนะเกมนี้ เขาเรียกว่าเล่นทุกวันน่ะ แต่ว่ามันไม่ค่อยมีอะไรทำนะครับ นอกจาก skip event อย่างเดียว เอ้ย มาแล้วยูนิคอร์นไหม โอ้โห มาแล้วครับ ยูนิคอร์นมา ขอให้มีแสงเขียวๆนะครับ แต่ดูเหมือนจะไม่มีนะ ที่จริงถ้ามันมีมันน่าจะมีแล้วนะ อึ๊บ โอ้เรียบร้อยนะครับ เกลือ โอ้โห ได้แซกนะ โอเค เนี่ยเรามีเพชรอยู่ หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ มาดูกันว่า จะได้หรือไม่นะครับผม ลุยเลย แค่ แพ็คแรกก็ออกแล้ว เชื่อสิ อ่ะ เอามือแตะจอฮะทุกคน เปี้ยง มา มาว่ะ ไอเจ็ดแปดครับผม เฮ้ย มีพูดเว้ย แบบนี้ออกแน่นอน ใช่ไหม ออกไหม เอ้ย เอาว่ะ มีต่อ เอ้า เบ่งพลัง โอเค ได้ตัวหนึ่งนะครับผม ถ้ามีแบบอามูโลมาแบบเบ่งพลังนี่ได้สองนะ จะมาไหมครับ ตัวที่หกนะครับ ตัวนี้แหละ อึ๊บ โอ้ มาแล้วแบบนี้ โอ้โห easy นะ <laughs> แค่กดสิบโลแรกก็ออกแล้วนะครับ Nightingale นะฮะ โอ้โห แบบนี้ก็ สบายบือนะ โหเลย เลยชิลเลยอ่ะ ออกไวนะครับ Nightingale นี่คือดีนะครับผมมี all enemy นะครับ คือโจมตีเป็นหมู่นะ ใช่ไหมเออ attack สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ attack damage นะครับ แล้วก็ เพิ่มให้ทั้งทีมด้วยนะครับ ยี่สิบ วินะครับ ก็คือจะเพิ่ม beam damage นะครับ ให้ทั้งทีม ยี่สิบ วินะครับ อ่า ใส่โมดูลใส่อะไรอย่างงี้ผมยังไม่ได้ลองนะ ยังไม่ได้ลองใส่นะครับ ตอนนี้ผมรีแต่ ไอ้นี่อย่างเดียวเลย ก็เรียกว่าไงอะ รีแต่อีเวนต์อย่างเดียวนะครับ โอ้ สบายนะ เปิดไป สิบเอ็ด เองนะครับ ชิวๆ จริงอยากเปิดยูนิคอร์นต่อนะ เพื่อเอาสีเขียวเพิ่มนะครับ เพราะยูนิคอร์นตัวนี้เป็นสีเขียวใช่ไหม ตอนนี้ทีมผมมันมีแต่ ทีมผมมันมีแต่สีสีฟ้า เออ สีแดงก็มีน้อยนะครับ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เดี๋ยวเปิดยูนิคอร์นต่อแล้วกันเนาะ สักนิดสักหน่อยนะครับ ไป ต้องมาแล้วแหละ คุณปู่มาอีกแล้ว เฮ้ย ไม่มีอามูโร่นะครับ เอ้า มีว่ะ มีชาว่ะ ไม่มีอามูโร่แต่มีชา แสดงว่าอามูโร่ต้องออกมาตอนหลัง ไม่ออก โอ้โห โคตรเกลือนะครับ ข้ามไปเลย มีแต่ชานะครับ ชาออกมาก็มี เค เอส อาร์ เอง โอ้อามูโร่ไม่ออกมาตอนหลังนะ เอาไป เปิดต่อ เอามือแตะจอให้ทุกคนด้วยลืมบอก ลืมบอกให้เอามือแตะจอ ปึ๊บ อืม มา เพิ่มเสียงหน่อย เพิ่มเสียงหน่อย ปึ๊บ มาแล้ว ไอ้เจ็ดแปดมาอีกแล้ว อามูโร่โผล่มา ไม่มานะครับ ชา ชาก็ไม่มา โอ้โห เกลือ เกลือแหละแบบนี้ เอ้ย เอายังมีต่อ อามูโร่ อามูโร่มา เฮ้ย มาว่ะ ออกมาว่ะ อย่างน้อยตัวหนึ่ง โอเค ตัวที่สี่ ปึ๊บ Narrative Gundam นะครับ มาโอเค ยังดี ยังได้อยู่นะ อย่างน้อยก็ได้ตัวใหม่ สีแดง เออ อยากได้สีแดงนะครับ เอาไปต่อ เออ สีแดงผมก็พยายามหาอยู่นะครับ เอามือแตะจอครับทุกคน ไป เฮ้ย เอาว่ะ ยูนิคอร์นว่ะ เฮ้ย มาแล้ว แบบนี้มาแน่นอน มาแน่นอน เอ้าแต่โอ้โห ใส่ศัตรูไม่มีฉากพูดนะครับ แบบนี้มาแน่นอน ต่อ เออ อย่างน้อยได้ตัวหนึ่งนะครับ ชัวร์ๆเลย อ่า โอเค ตัวที่หก สอง สาม สี่ ห้า เอาละครับ เฮ้ย ไม่เกลือนะ รอบเนี้ย S Gundam อยู่ใน Gundam Sentinel นะฮะ สีฟ้า เอ้ย เป็นสีฟ้าที่อยู่แถวหลังด้วย โอเค โอเคอยู่ คือผมมีแต่แถวหน้านะ มีแต่ตัวที่แถวหน้า ไม่มีตัวแถวหลังเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแถวหลังตัวแรกของผมเลย ดีนะ มีตัวแถวหลังหน่อยก็ดีเหมือนกันนะครับ โอเค ตัวรอบสุดท้ายนะครับผม ไอ้สองพันเก้าร้อยน่าเก็บไว้แล้วกันเนาะ อ่ะ เอามือแตะจอฮะทุกคน มันเกลือไปรอบหนึ่งนะ เพราะว่าผมไม่ได้บอกให้ทุกคนเอามือแตะจอแค่นั้นเองนะครับ รอบนี้ต้องเป็นยูนิคอร์นมา อุ้ย คุณปู่ว่ะ เฮ้ย เอาว่ะ อามูโร่ออกมาแล้วครับผม ช้า ช้าไม่มานะครับ แบบนี้น่าจะ น่าจะเกลือ นั่นไง ว่าแล้วเชียว เศร้าอ่ะ ไม่เป็นไร แต่เราทำภารกิจเสร็จแล้วนะครับ เราได้ Nightingale มานะครับ ได้ Nightingale ได้เอสกันดั้มนะครับ แล้วก็ เอ่อ อะไรวะ เดี๋ยวดูก่อน ลืมชื่อไปแล้วนะครับ นี่ฮะ ได้ Nightingale ในโคตรเท่นะครับ เอส อ่า ได้ Narrative เออ ได้ Narrative แล้วก็ได้ เอส กันดั้มนะครับ เอส กันดั้มที่ถือว่าเป็นตัวแถวหลังตัวแรกในสีฟ้าผมเลยนะ เนี่ยผมมีแต่ ผมมีแต่พวกที่เป็นสีเขาเรียกว่าไง พวกเลดทั้งนั้นเลยนะครับ โอเค ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เดี๋ยวเจอกันนะครับผม ถ้ามันมีอะไรที่มันน่าทำคอนเทนต์นะครับ เดี๋ยวคงจะมาทำนะ ตอนนี้เงินหมดนะครับ เงินหมด เอ พี ก็เคลียร์ทุกวันนะครับ สแปมอย่างเดียวเลยนะครับผม สแปมอีเวนต์อย่างเดียวนะครับ เอาของมาอัพนะ โอเค ก็ไว้เจอกันนะครับผม ไปแล้ว สวัสดีครับ